หน้าหนาวหนาวจนท้อ ลืมละบ่ฟักแตงแกงขัวหน
เฮู้ ยอร่อยไหมคะ
บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู
อืม
คอยรับหนูขึ้นห้อง มาท่องสากวา
เอ้ยติวดิติวติติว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 โอ้ยพี่แดงพี่แดง
เอาไงเอาไง แดง
แดง
แดงลูกไม่น่า
<laughs> ไม่ใช่แดงจิตรกร <laughs> แดงลูกแม่นาค
เดี๋ยวอันนั้นแดงจิตรกรไอ้แดงจิตเวช
จ้ะ อ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัว
แหม ยังไม่ยอมจบนะคะ
ข่าวว่าคัวบ่าวครูเป็นคู่ใจ
เฮ้ย
ลืมเห็ดขมอยู่คาป่ากรุงไกล
เฮ้ย
ไปกินไก่ KFC ที่คาฟ
เอาไม่ใช่ที่บขสเหรอคะ
ู ตอนแรกไปกินบขสก่อน กาฟูปิดแล้ว
ใช่
สมัยก่อนเด็กสมัยนี้ก็จะไม่รู้จักคาฟู
ไม่รู้จักแล้วนะคะ
พอ ร้องให้ลูกฟังโกไปกินไก่ KFC ที่คาฟูลูกบอก
คาฟูคืออะไร
อะไรพ่อคาฟูคืออะไร
เขาบอกว่าถ้าคาเยอะๆก็น่าจะเป็นที่บขสอะไรเงี้ยลูกเลยบอกไปกินที่บขส
รถยนต์ลูกบอก ไปกินไก่ FC ที่บขส
<laughs> อ่ะแล้วมาทำอะไรกันมาร้องเพลงบ่
มาร้องเพลงให้ผลไม้ฟังไงผลไม้ของเราเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีสาร อะดรีนาลีนหลั่งมาโก
เอนโดฟินหลั่งออกมาค่ะ
อินโดฟินอะไรพวกนั้นแหละนะพอกินแล้วคุณจะมีความสุขมาก
มีความสุขมาก
เพราะว่าผมได้อัดแน่นไปด้วยบทเพลงทุกๆวันนะฮะกับผลไม้ของผม
ค่ะ ตีสี่ตีห้าก็อัดคาถาไปแล้วรอบหนึ่ง
อัดคาถาเสร็จปุ๊บทีนี้มาอัด
สายๆมาอัดเพลง
ความบันเทิง ที่สำคัญนะโก จากที่ผลเล็กๆนะ
<laughs> ค่ะ
ผลก็จะใหญ่เพราะว่าเราจะมองออกเลยถ้าสมมติว่าต้นไหนที่พอเราร้องเพลงแล้วผลใหญ่แสดงว่าต้นนั้นมันชอบ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ค่ะ
แต่ถ้าต้นไหนที่ร้องเพลงแล้วผลเล็กลงเล็กลงเล็กลงต้นใหญ่ไปร้องให้ฟัง
<laughs> แล้วต้นนั้นก็ตุย
สวัสดีเพื่อนนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ขยายเป็น
วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูมะเดื่อฝรั่ง ผลที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้คิดว่ามันน่าจะใหญ่ที่สุดของสวนในตอนนี้โก
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะเข้ามาใกล้ๆโก เด็ดเองเลยโกเพราะว่าพอเด็ดกับมือผมปุ๊บเนี่ยคุณดูเลยกลายเป็นหน่วยน้อยเลยนี่ให้โกดู
ใหญ่มาก
ให้เด็ดได้ไหม
ใหญ่มากพี่น้องเอ้ยใหญ่มาก
อันนี้มันบักโม่บักแตงอยู่นี่บักแตงโม่
เออใหญ่จริงๆนะคะ
มาเด็ดนะ
นั่นหนวดเด็ดค่ะ
โอ้ ป๊าดดูขนาด
นี่มืออยู่นี่
โอ้ไม่รู้ โอ้ ป๊าด
ชึบ
ใหญ่ไหม
ใหญ่จริงๆใหญ่กว่าหน้านะหนวดอีก ใหญ่มากพี่
ใหญ่มากฮะ
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ยิ่งผมเท่าที่ผมดูมานะคือสายพันธุ์อื่นก็ใหญ่นั่นแหละแต่อันนี้น่ะ มันใหญ่กว่าหมู่อ่ะ
ใหญ่มากสมบูรณ์มากนะคะอ่ะบอกสายพันธุ์หน่อยนะ
นี่ยังมีลูกอยู่ นี่มาดูตรงนี้ด้วยกู
ตอนแรกๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ย
ตอนแรกๆก็เท่านี้ครับพวกเนี้ย เนี่ย อ่ะ นี่คือ สายพันธุ์
<laughs> ลืมชื่อ <laughs> ชื่อไทยก่อน
ชื่อไทยคือ
น้
สหรัฐ
องลูกจันทร์
อ๋อน้องลูกจันทร์
น้องลูกจันทร์นะคะ
นะ ชื่อไทยคือน้องลูกจันทร์ นะฮะแล้วชื่อ ภาษาอังกฤษ
ชื่อเป็นทางการเขาก็คือ
LS U Go
LS U Go นะคะก็คือ LS ก็ไม่รู้แปลมาจากอะไรแต่ว่าทองแน่นอนตัวสุดท้าย
LS ก็ LS มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนนะ หลังจากที่บีด R ออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอา LS ออกมาของ Honda นะ
ค่ะ
ก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์สีทอง
<laughs> U ด้วย U ก็คือคนคุณ
U ก็คุณไง
เป็นสีทอง
มอเตอร์ไซค์สีทองของคุณ <laughs> LS U Go นี่คือสายพันธุ์ที่มีขนาดผลที่ใหญ่มากนะครับ
อ่ะดูไส้ดูไส้ทีนี้
นะ ทีนี้เรามาดูไส้กันกินเลยนะคุณนะ
ค่ะ
มาดูไส้แล้วก็ โอ้สีอ่ะสวยมากเลยอ่ะดูสีดิ
เนียนสวยเหมือนลูกจันทร์เลยนะคะสวยมากสวยจริงๆโอ้งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ
คุณต้องถ่ายรูปไว้ให้ผมมั่งนะโกะ ทุลง
มันใหญ่อ่ะต้องขอเก็บเป็นภาพนิ่งก่อนนะคะ
โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ป๊าด เต็มกำมือเลยอ่ะ อ่ะ นะฮะนี่คือสายพันธุ์ LS U Go บีออกไหม
ไม่บีถ้าบีแล้วไม่ได้ภาพตอนเป็นลูก
ก็มันมีเก๊กๆอยู่ในนั้นนะก็ทำไม่เป็นเหรอ
ไม่สวยไม่สวย
ทำไม่เป็นเหรอ
มันไม่สวย
อ๋อมันไม่สวยอ่ะเขาไม่ให้กินเดี๋ยวเราค่อยกินหน่วยอื่นก็แล้วกันนะฮะวันนี้มาให้ดูความใหญ่เฉยๆ
ค่ะ ความใหญ่ก่อน
มาให้ดูความใหญ่นี่คือ LS U Go เป็นมะเดื่อสายพันธุ์
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เข้ากับอุทุมพรได้ดี
ถ้าอุทุมพรได้ดีแล้วก็สุกไวผลใหญ่นะฮะส่วนไส้เดี๋ยวเราผมค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่ง
อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
คลิปถัดไปนี่แหละ
คลิปถัดไปฮะรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็ง